มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ
ดอกศก
ดอกศกจะไปไหน
นี่
เอาเฮ้ย
ว่าไงบอกมาสิว่า700,000เอาไปให้คนรักใช่ไหม
แสนเดียวจริงๆอุ
ไม่เชื่อ ฉันได้ยินมาเต็มหูสองหูนี่เลย
ตามใจ
นี่
เอ้ยพี่โอนี่เขาบอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นสิ
อย่ามายุ่งนะตาอ้น
ใช่อย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของตัวสักหน่อย
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไงอะ พี่อูอะทำไม่ถูก พี่อูคิดว่าดอกศอกเขาจะโกหกพี่อูทำไมนี่เป็นคุณปู่เป็นคนให้อ่ะ พี่ว่าพี่อูคิดว่าคุณปู่จะโกหกพี่อูด้วยงั้นเหรอ
ก็เพราะยายตัวดีคิดว่ายังไงไงคงไม่ถึงหูคุณตานะสิ
จริงเพราะเขาต้องรู้ว่าใครจะเป็นคนหาคุณปู่จริงไหม
จะไปไหน คนอะไรตัวเองเป็นหลานมาจากไหนก็ไม่รู้มาเอาตังค์คุณตาตั้งเยอะตั้งแยะ จะไปไหนมันนี่
พี่อูอย่าไปทำเขาสิพี่อู
โอ้สิออกมาช่วยหน่อยสิ
พี่อู โอ้นี่ พี่อูอย่าไปทำเขาสิ
นี่อ้นบอกว่าอย่ามายุ่งเลยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อ้น นี่
พี่โอพี่โอไอโอ ไอโออย่า
โอ้หยุด โอ้
ไอโอ
อะไร ไม่นี่ไงอยู่นิ่ง
ไอโอ
อะไรหรอก
ปล่อยฉัน
ต้องไปยุ่ง
ไอโอ
ยุ่งพี่โอ
ไอโอ เฮ้ย
อ้อน หยุดเดี๋ยวนี้นะแม่ดอกศก
พี่โอพี่โออย่าไปตีเขาสิเขาเจ็บนะนี่พี่โอ อภิรม
อย่ามาละลานลูกฉันอีกนะ
โอ้ต่างหากที่ละลานอภิรมครับป้าเพน
อย่ามายุ่งอ้น
ป้าเพนต้องฟังความให้ครบสิครับ
ไปให้พ้นไอ้กระเทย คุณป้าไม่ควรพูดแบบนี้ อ้อน คุณป้าเป็นผู้ใหญ่ แล้วยังเป็นป้าด้วย เป็นกระเทยไม่ผิดนะคะคุณป้า จะไปไหน จองของกลับบ้านเดี๋ยวนี้
อูจะไปฟ้องคุณตา
โอไปด้วยโอเป็นพยานได้
ไม่ต้องฉันไปคนเดียวได้
แต่ถ้าโอไปด้วยคุณปู่จะเชื่อมากขึ้นนะพี่อุ
เข้าใจอะไรผิดเปล่ายายโอ
เข้าใจผิดเรื่องอะไรเหรอพี่อุ
ก็เข้าใจผิดว่าคุณตาจะฟังเธอไงฉันคนเดียวก็พอแล้วเธอไม่ต้องมาเกี่ยว
ป้าแพนค่ะ
อะไร
ทำไมพี่อูเขาว่าโออย่างนั้นนะคะ
อ้าว ก็มันจริงนี่ โอ้ อย่าคิดไปเทียมกับพี่อุเลย คุณตารักอุเป็นที่หนึ่งหนูก็รู้นี่
ร้องไห้ทำไม อยากไปยุ่งกับเขาเอง พ่อบอกกี่หนแล้วถ้าไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งกับยายอุ
ก็พี่อูบอกโอก่อน
ก็พ่อบอกกี่ครั้งแล้วฮะ ว่าทำไมจำเป็นเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปฟังเขาเขาชวนไปไหนก็ไม่ต้องไป พ่อสอนเนี่ย ไม่จำบ้างหรือไงฮะโอ้
ก็โอกลัวคุณปู่ไม่เชื่อโอก็เลยจะไปช่วย
ดี ผมน้ำหน้า เลยถูกเขาพูดใส่หน้าให้ ก็รู้อยู่แล้วว่ายายอุเนี่ยหลานรักของคุณปู่ แกอยากให้คุณปู่รักเหมือนยายอุอย่างนั้นเหรอ
เปล่าค่ะ โอ
พอแล้วไม่ต้องพูด แล้วเงินที่ว่ามากเนี่ยมันเท่าไหร่
ตั้ง700,000ค่ะคุณพ่อ
อะไรนะ เท่าไหร่นะพูดใหม่สิโอ
คุณตาคะ ดอกโศกมันอวดใหญ่เลยค่ะ ว่าคุณตาให้เงินมันตั้งเยอะตั้งแยะ
เงินเท่าไหร่ที่ว่ามา
คุณพ่อคะ ลูกไม่เคยคิดเลยนะคะว่าคุณพ่อจะไม่พูดความจริงเพื่อจะช่วยเหลือ อีนางเด็กคนนั้นน่ะ
แล้วเธอเคยเห็นพ่อเป็นแบบนั้นเหรอ
ลูกก็ไม่ทราบค่ะ
คุณพ่อครับ กำลังคุยกันเรื่องเงินใช่ไหมครับ จำเป็นมากขนาดนั้นเลยเหรอครับที่พ่อต้องจ่ายเงินขนาดนั้นเนี่ยให้กับคู่รักของดอกโศก คู่รักของมันเป็นใครครับ
อ่ะไปตามเจ้าพจน์มา จะได้บอกให้ได้ยินกันให้หมดจะได้ไม่เข้าใจผิดอีก
อภิรมย์ เธอรู้มาก่อนไหมอะ
รู้เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่ฉันเป็น เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่ารู้
แล้วเธอคิดยังไง
ฉันว่าเธออย่าไปฟังที่คุณป้าเพนหรือว่าอู้หรือว่าโอหรือว่าใครๆเขาพูดเลย เงินไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ
ไม่ใช่ ฉันหมายความว่า พอเธอรู้ว่าฉันเป็น กระเทยแล้วเธอคิดยังไง
แล้วเธอคิดว่าฉันควรจะคิดยังไงล่ะอ้น
อ้าว บางคนเขาก็เกลียดกระเทยนะ
งั้นเหรอ งั้นฉันก็พูดได้ว่า ฉันรังเกียจคนที่เกลียดกระเทย
อภิรมย์ เฮ้ย
คุณอ้น คุณอภิรมย์คะ ท่านให้ไปหาค่ะ
เร็วไหมล่ะ ไปฟ้องคุณปู่แล้ว
ใคร
ใครก็ได้หนึ่งในสองคนนั้นน่ะ อ้าวจิ๋วจะมายืนฟังอะไรอ่ะไปได้แล้วไอ้สารแหน่
แหมคุณอ้นก็ด่านกับผู้หญิงแน่
ไปกันเถอะปะ
เฮ้ยอภิรมย์เธอให้เงินแฟนเธอตั้ง700,000จริงเหรอ
ขอโทษครับที่มาช้า
นั่ง เจ้าอ้นไก่พี่รมฤดียังไม่มาคอยก่อน
ทำไมเหรอครับไอ้อ้นมันไปก่อเรื่องอะไรเหรอครับคุณพ่อ
เฮ้ย ไม่เห็นต้องรีบเลยอภิรมย์
รีบก็ไม่เห็นเป็นไรนี่อ้นเอาให้เรื่องจบเร็วๆดีกว่า
อ้าวนี่ อภิรมย์ถามจริงๆเหอะ700,000หรือแสนเดียว
ไม่บอก
ไม่บอก อ๋อ โอ้เอ้ยรู้แล้ว อย่างนี้คงไม่ต้องห่วงแล้วสินะ ไป ฉันอยากจะดูหน้าป้าเพ็ญนัก ว่าแต่แสนเดียวแน่นะ
จ่ายเงินก้อนใหญ่ ฉันเอาเงินใครมาจ่ายแล้วถึงเดือดร้อนกันขนาดนี้เนี่ย เอ้าเพ็ญพักพูดออกมาสิ
ใช่ค่ะมันเป็นเงินของคุณพ่อ เรารู้กันดีค่ะแล้วเราก็ไม่เคยคิดที่จะก้าวก่ายแต่
แต่อะไร พูดออกมา
พฤกษ์ เธอรู้เรื่องจากโอแล้วใช่ไหม
พี่เพนก็ทราบเรื่องดี มาโยนให้ผมทำไม
ฉันไม่ได้โยนให้เธออย่ามาหาเรื่องฉันนะ ฉันแค่เห็นว่าเธอแยกออกไปอยู่ต่างหาก ไม่ค่อยมามีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อสักเท่าไหร่
พี่เพน ผมว่าพี่พูดแบบนั้นนะไม่ถูกนะครับ
อะแล้วมันไม่เรื่องจริงเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าพี่เนี่ย
พอ พฤกษ์ เรื่องนี้แกว่าไง
ก็อย่างที่ผมเรียนถามคุณพ่อนั่นแหละครับ ว่าจำเป็นแค่ไหน ที่คุณพ่อต้องจ่ายเงินมากขนาดนั้น ให้กับคู่รักของเด็กคนนี้ ผมขอโทษนะครับ ผมถามในฐานะลูกเท่านั้น ไม่ได้อยากจะก้าวก่ายอะไร
เรื่องนั้นก็พอเข้าใจละ แต่ที่ฉันอยากรู้เนี่ย เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ยังไง ใครเป็นคนเอาข่าวไปบอกจนเรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
อูเองค่ะ
นั่นเหรอ อู้เองเหรอ มันอะไรกันล่ะลูก
ก็อูได้ยินคุณตาพูด อูก็เลยไปบอกคุณแม่ค่ะ
แล้วโอ๋ล่ะรู้ได้ยังไง
พี่อูบอกโอค่ะ
ก็โอถามอ่ะ
พี่อูบอกโอยังไม่ได้ถามเลย
โออย่าเลยนะถามตั้งหลายหน
พี่อูทำไมพี่อูพูดอย่างนี้ล่ะคะ
พอแล้วพอแล้วทั้งสองคน พูดกันในหมู่เด็กๆเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก แต่ผู้ใหญ่สิ โวยวายจนเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยฮะ
คุณพ่อไม่คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเหรอคะ เงินตั้ง700,000นะคะคุณพ่อมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ใช่มันเงินของคุณพ่อ คนรักของดอกโศกมันเป็นใครคะถึงต้องเอาเงินตั้งเยอะตั้งแยะไปช่วยมัน
มากันแล้ว อยู่พร้อมกันทั้งหมดล่ะ อุ โอ ถ้าเพื่อนของอุกับโอเดือดร้อนเนี่ย ปู่ก็จะช่วย เพราะเท่ากับว่าปู่ได้ช่วยหลานของปู่เอง อภิรมย์ฤดี คนที่ตาช่วยเนี่ย เป็นคู่รักของเจ้าหรือ
เป็นเพื่อนค่ะ
ไม่ใช่คู่รัก
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นแค่เพื่อน แล้วทำไมเดือดร้อนนักล่ะ
เพื่อนตั้งแต่เด็กๆค่ะ
แล้วถ้าคุณตาไม่ช่วย เธอจะทำยังไง
หนูจะหาเงินทางอื่น เพราะป้อมเขาหาเงินด้วยตัวเองไม่ได้แน่นอนค่ะ
จะหาทางไหน นอกจากมาหาคุณตา
คุณตาช่วยเรานี่คะ หนูก็เลยไม่ต้องหา
เอาละ เป็นที่เข้าใจกันนะ อ่ะ อ้น
ครับคุณปู่
เป็นอะไรไป ปู่เห็นวิ่งไปทางหลังตึก ท่าทางไม่ค่อยดี มีใครว่าอะไรหรือ
ครับ
หมายความว่ายังไงครับ
คุณปู่ทราบแล้วนี่ครับ
ปู่ไม่รู้ไม่มีใครบอกปู่
ลูกขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิเพนพัก เพนพักไม่ฟังหลานบอกก่อนนะ